ครับ สวัสดีครับผม เอฟซีทั้งหลายครับ เอ็มซีบ่าวมีครับผม ผมนี่เป็นตัวแทนเพิ่น
ครับ
ครับ
สิพามาเลาะตลาด
มาเลาะตลาดครับมื้อนี้ครับผม
อยากได้หยังหยิบเอา
เอาแกงจืดครับ
โอ้ ไปเบิ่งมันยังบ่ โอ้ พี่น้องครับ
ครับ
อีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ เอา ยังบ่เลย เบิ่งออกบ่แกงจืดถุงใด ฮะ เบิ่งออกบ่แกงจืดถุงใด เอานี่แกงจืดหรือหยังนี่ แม่นแกงจืดบ่โกเม็ด
จีบแม่ค้าได้ก็ให้มาซื้อต้มจืด
เขาว่าให้มาจีบแม่ค้าเด้
ใส่ ธรรมดาเนาะ
ใส่ต้มจืด
ครับ ขอถุงหนึ่งครับ
เอา
อันนี้เท่าไหร่บาท
อันนี้ 20 บาท
เอาแต่แกงจืดนั่นละ ครับผมพี่น้อง เอา ไปตะลุยตลาดแตกมื้อนี้ โอ้โห ตามใจเอฟซี ตลาดหลาย ถือว่าหลายพี่น้อง คันเฮาเปรียบเทียบกับตลาดใหม่ที่เพิ่นเปิดเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้น่าจะหลาย ใส่ได้ เพราะว่าฟ้าเปิดพี่น้องผม เพราะว่าฟ้าเปิดเนาะครับเนาะ ไปย่างไปเรื่อยๆครับ เบิ่งหยังก็เบิ่งไป เฮาสิพาพี่น้องเบิ่งกันเห็นสดๆ ไล่มาตั้งแต่ปลาแดก ไข่เป็ดหมก ลาบปลา ลาบปลาตองก็มีพี่น้อง โอ้ย น้องๆ ตาย น้องๆ นักศึกษา น้องๆ นักศึกษา ตาฮัก ตาฮักพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวบ่าวมีสิ เดี๋ยวยางโลด ยางไปไกลปานใดก็นำทันคือเก่าพี่น้อง คุณพี่น้อง คุณ เดี๋ยวบ่าว โอ้ พี่น้อง ว่าเป็นจังใดพี่น้อง น้องๆ นักศึกษาเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย มวยรวยครับพี่น้อง คุณนะพี่น้องผม บ่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้อง ไปบายบายจ้า อ่ะพี่น้องผม หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง ฝากวากไปโบกโบกโบก โอ้ย เข้าหัวงอก เดี๋ยวนี้เขาสิเบิ่งกันไกลๆ จ่อๆ นะครับ เอาบ่ตำซะบ่เจ๊ คนละคืนฮอดครกใหญ่กับสากใหญ่อยู่นี่ มีบ่มีหน่วยพี่น้องผม ไก่ 160 ถืกพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนี่ โลกว่าได้เนาะครับเนาะ บักนาว ซบละ 20 อีกคือกัน โอ้ย ลาบเป็ด ทอดเป็ดเพิ่นพี่น้อง ทอดเป็ดกับลาบเป็ดเจร้านเฮาพี่น้องผม แล้วก็ไข่ไก่นี่ รับประกันออร์แกนิก 100% เพราะว่า เห็นว่าแป๊บเพิ่นโพสต์ลงตลอด ซึ่งเป็นไก่ไข่เอง ไก่เจ้าของเองเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ผักกาดหินกับปลูกเอง เบิ่งการตัดแต่งหูเลย
คือมีหยังเลยยังพอกิน
ผักกาดหิน
หินบ่นั่นนะ
แม่น หินครับ แม่นครับผม หิน หินแล้วหินอีกเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊ไม้ก็เหมือนเดิมคือเก่า ปานเลี้ยงเองนี่ปลาทูเย็นพี่น้อง ขายคู่มื้อ บ้านบ่อได้พี่น้องผม ปีบุ้ย ไก่ตัวนี้มาเป็นตาอบแซ่บแท้พี่น้อง โอ้ย เป็นตาอบปิดเนาะพี่น้องเนาะ อบปิด ไป เฮาไปทางพุ้นเลย เจ๊ใหญ่เฮาก็เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม แม่ค้าขายเห็ด แม่ค้าขาย โอ้ย เครื่องในก็มี ซบ 50 บาท เครื่องในมัน เครื่องในไก่ อันนี้เป็นหมกฮวกเด้อพี่น้องเด้อ หมกฮวกพี่น้องผม แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย เข้าป่าเก็บเห็ดคุณแม่ ว่าสิเอาป่าเก็บเห็ดมาขายตลาด
พี่น้องได้เห็ดมันยังมา
พ่อถ้ากลับระเบิดผู้กองอี แม่เป้ง แม่เป้งส้มผักเสี้ยนพี่น้องเลย แม่เป้งแล้วก็ส้มผักเสี้ยน หน่อไม้ไผ่บงเฮาต้ม ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นหน่อไม้ไผ่บงนี่แหละ เบิ่งเอา บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้ไผ่บง ผักนางอ่างหญ้าพี่น้อง
ไปแล้วจะพอกับระเบิด
เจอแต่กับระเบิดผู้กองอี แต่ว่าก็ลุยคือเก่าล่ะ เพื่อพี่เพื่อน้อง ผู้ใดกินข้าวอยู่เพิ่นก็ฮ้ายเอา เพิ่นก็ด่าเอา เฮียงกินข้าวอยู่เพิ่นว่า บู๊ พี่น้อง เป็นๆ นี่สดๆ เลย พี่น้องผม แม่เป้ง บักขามเปียก เฮาสิไปทางไหนล่ะ เฮาสิไปทางพุ้น ทุเรียน ปลา เดี๋ยวเฮาก็ถอยออกมาพี่น้อง ถอยออกมา เสียงเพลงดังเรื่อเกิน เห็ดอีหยังคุณแม่ โอ้ย เห็ดไข่ต้ม ซบเท่าไหร่ล่ะ ซบละ 50 บ่ต้องไปเก็บ บ่ต้องไปเก็บยากเนาะครับเนาะ ย่างมาให้ ต้มมาให้ ตำบักพริกป่นใส่นี่ ตำบักพริกป่นใส่เรียบร้อยเลย แต่ว่าอย่าไปใส่บักหมาก บักหมากเขามีไว้เคี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ใหญ่ของข้าวมันไก่ก็เหมือนเดิมคือเก่า กล่องใหญ่ๆ 30 บาท โอ้ย ถืกกว่านั้นอีกพี่น้อง ถืกกว่านั้นอีก 25 บาท อิ่มแรง ท้ายแล้วเราผู้งามคือหยังนี่ตัว สอนเป็นสาวลองเบิ่ง
เอาครับผม
ท้ายนี่ ไอ้นี่เขาเอิ้นบักม่วงแผ่น บ่แม่นยาสูบเด้พี่น้อง มันว่าบ้ามีถ้ายาสูบออกคลิปบ่ได้เด้
ยากะสิ
บักม่วงแผ่นซบเท่าไหร่ล่ะคุณแม่ 20 บาท ปานได้ฟรี เพราะว่าหน้านี้บักม่วงเบิดแล้วพี่น้อง แล้วก็มีดอกกระเจียว มีดอกกระเจียว อันนี้น้ำยานางดอกนี่ ซบละ 10 บาท บ่ได้คั้นยาก นี่ผักอีตู่อยู่เฮียน โอ้ย เคยกินบ่เจ้าเจ๊ เคยอยู่บ่
แล้วบ่อยาก
อุ้ย บักเจี๊ยคืนมี อุ้ย บักหูใจคักเห็นไหมค่ะ มีบักแจ้ง บักเจี๊ยคืน
อยากไข่ใส่ได้
ออกมาแซวพี่น้องนี่ออกมาแซวเลี่ยห่างเลี่ยห่างเจ็บเงิน
แม่นว่าลูกหลาน
เท่าพี่น้องผมเขาเอิ้นสาหร่ายอีสาน
แม่นครับ
หรือว่าเท่านี่เองเนาะพี่น้องนะ เบิ่งเอา พี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ โอ้ยนี่ละหน้าปกของบ่าวมี อุ้ยพี่น้องผมผักเปลี่ยน นี่เขาเอิ้นผักเปลี่ยนของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเด้อหรือว่าคนจีนเขาเอิ้นกุ้ยช่ายอหย่างนั้นอันนี้ก็เป็นผักกาดจองงามๆพี่น้องผม10 บาท20 บาท
กันจองสมอง
10บาท 20 บาทเขาเอิ้นผักกาดจองดิโก
ก็จังได้ขึ้นว่าเป็นอย่างกับบรรพักไผ่ไง
บ่
นี่แบบ
ผักไผ่ไงผักกาดจอง
โอ้ แม่นขนาดคนอีสานบ่จักจักมาพักไผ่
บักแตงแตงสุกแตงอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเฮา ผักออร์แกนิกมื้อนี้คือใกล้หลายผิดปกติเนาะ บักแข้งก็มา บักหมากเขียนคุณ มาหลายผิดปกติพี่น้องผมอ่ะ คุณเอาบักหอยเป็นสอบ แกงผักขี้เหล็กเอาไปแกงน้ำยานางมีบ่ใส่ก็ได้แต่ว่าเฮาหาหนังเนาะพี่น้องเนาะเฮาหาหนังไปใส่ ไปโก ไปเรื่อยๆอุ้ยอันนี้อีหยังโก
อันนี้
เขาเอิ้นอีหยัง
ขิงกระชายใส่ข้าวปุ้น หรือผู้มัก
เอาใส่อย่างอื่นบ่ได้บ่
ได้อยู่คือกัน
ฮะ
กินกับจุบ
กินกับซุปหน่อไม้
น้ไม่ก็ได้ครับผมกินได้สารพัด
กินกับซุปหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้อง
แล้วแต่ผู้มักกินกระชายใส่ข้าวปุ้นมันหอม
พี่น้องผม ผู้คนก็มากหน้าหลายตาเนาะพี่น้องเนาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาเฮาขายน้ำเด้พี่น้องผม ไปท้ายเพิ่นโดนหลายเพิ่นสิให้เด้
บ่หาย
เอาค่าตัวข่อยมาเพิ่นสิว่าอีกละไปเบิ่งป่าเนี่ย คุณน่ะพี่น้องผมบุ้ยออต่อแอแต่อยู่พี่น้องเอ้ย บุ้ยปลาขาวเล่นไฟ ปลาขาวเล่นไฟพี่น้องเขาเอิ้น
บ่มีปลากระเงี้ยง
อุ้ยปลาข้าวก็มีบาทนี่ แม่นปลาข้าววะครับนี่ขออนุญาตผู้ใดบ่เคยเห็นปลาข้าวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นปลาข้าว
บ่แข็งแรงปันอีแม่เนาะ เจ้าจัดคือเขา มีลูกจอยแต่มันบ่
ไปพี่น้องผม ไปเดี๋ยวไปใส่กัวไปทางพี่ไป เอาแล้วพี่น้องโกมีด บ้ามีเบื้องแล้วเฮ็ดจังไดกะ เฮ็ดจังไดกะเถิงแล้วบ้านนี้
เสา
อุตส่าห์มาสิให้เป็นผู้ดำเนินรายการพี่น้องเลย
พอเสียวินเป็นผู้จัดตลาดครับผม
ครับผม
ไปวันเสาร์นี่แหละ
อุ้ยผักเมก อุ้ยมัน ว่ามันเศร้าออกดอกเบิดแล้วออกดอกอยู่เห็นผักเมกพี่น้องผักเมก
มันจะตัด ตรง บางผู้ใดว่ากันล่ำ
เอาไป กับลาบได้พักเด็ก
ครับผู้แนวนะภาคเมฆแสบเนาะครับคนโอ้แม่นครับผม
แม่นครับ หน่อไม้สดก็มี
มีแต่ไทยคือโฆษณาไปดอกโฆษณาไปดอก
หน่อไม้สด ปลาร้าตอน ฟังทางพี่เฮาสิได้หยังล่ะ หวานทางพี่เนาะครับเนาะคนติดหวานตรงทางพี่น้อง กินหวานรับรองดีกับร่างกายเสียบ้าวมีเบิดมื้อละสองศพพุ่น ว่าแต่กินดีอยู่ดีมีแห้งพี่น้องผมทุกสิ่งทุกอย่างจะตามเองแล้วก็ดีเบิดเนาะพี่น้องนะลาบหยังครับนี่อุ้ยคนไม่ไหมพี่น้อง
คนใหม่ๆเลย
คนบรรไม่บรรจุไม่สอบตัวไหนครับผม
สอบละเศร้า
สอบละเศร้าก็ได้กินลาบไก่บ้านหาไสได้ล่ะพี่น้อง
สอบละเศร้าละเศร้า
สอบละเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อปฏิบัติตัวนี่เบิ่งเอา
พ่อเราดำหน้าแล้วแล้วต่อยอลิสา
มีแกงไตปลามีแกง
แกงจืดแกงไตปลา แกงเผ็ดแล้วก็ลูกพี่ใหญ่สับบ่ว่างมือเลย
ครับผมครับผมมาเด้อครับเด้อ
อย่าสับมือเจ้าของเด้อล่ะลูกพี่เอ้ยสับหมูมาประมาณล้านกว่าตัวแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วรับตาสับก็ได้ก็ยังว่าเนาะครับเนาะ แม่นครับผู้ปิ้งกับปิ้งอยู่พุ่น ผู้ปิ้งกับปิ้งอยู่พุ่นมื้อนี้ไม่ออกบ่มาน้ำยางซ่าได้ยางไปไสก็ได้ครับผม ได้ฮอดเปียก อีหยังซ้อมอีหยังครับผม
ผมบ่เคยเห็นว่าใดพัดลมหรือใด
บ่เคยเห็นพี่น้องเอาละบาดนี่
เคยเห็นเพราะว่าไรแมงวัน แต่ว่าคือความเร็วของมันคือพอดีครับผม
บ่เคย
คนบ้านนอกเนาะมันบ่จักเนาะ
โอ้ใส่
อะไรจะปวดแขนก็เลยเอา
พี่น้องใส่เอาไปย่าง เบิดเท่านั้น
ไปอย่างนี้
อ่ะน้องๆย่างกายอีกแล้วมื้อนี้ผู้สาวคือหลายเด้อพี่น้อง เป็นแปลกๆผู้สาวหลายผู้บ่าวซ้ำน้อยก็หลายพี่น้อง
คิดแต่หัวงอกเลยอยากอายมองนี่มองอยากอายครับ
อืม
เขาแล้วก็แซวเขาว่าอะไรอยากอายคนบ่เนาะ
อืม
แต่ว่าดีใจเขาดอกว่า
อืม
มันซ่อนเขาคือว่าลูกหลานเนี่ยเยอะคือว่า
ชื่นชมชื่นชมเพิ่น
แม่นเอิ้นแต่ว่าเนี่ย
เพิ่นงามก็ชื่นชมเพิ่น
หวังที่อยากได้เขาว่าแม่น
ไปฟังทางนี้น่าสิเป็นย่ำขันบ้าวมีเดาว่าผิดเนาะครับเนาะว่ามีป้ายร้านแต่บ่เป็นหยัง อยู่ใต้หุ่มบักขามพี่น้องใต้หุ่มบักขามเด้อบันสั่งๆคว้างถม โอ้พี่ได้ป้ายพี่น้อง
ที่ใครล่ะโอ้
ยับไปจังหน่อย
โอ้เพิ่นขั้นนี่กวนเด็ก
ชาบู
เด็กเข็มทองขั้นก็
จัมโบ้ป่ะครับ
เสียบไม่ครับผม
โอ้ชาบูเสียบไม้ละ10 บาท
ก็คุ้มค่า
ฟรีน้ำซุปโอ้เป็นชาบูอุ้ยนี่น้ำซุปนะ โอ้ยบ้ามีละคือว่าย่ำขอตัวได้หลายเด้อพ่อค้าแม่ค้าเด้อ มาพี่น้องฝ้าวมา สถานที่กับคว้างถมบันสร้าง คว้างถมสร้างไผ่ไส้มูล ยโสธรเหมือนเดิมคือเก่า
และขอบคุณครับ
เดี๋ยวปลาหมึกเขาจังไป ออนซ่อนปลาเผาพี่น้องออนซ่อนปลาเผาเนาะครับเนาะ คันบรรยากาศโดยรวมกับพี่น้องก็เห็นโลดเดี๋ยวคำก้อนนี้หลายกว่านี้พี่น้องคำก้อนนี้หลายกว่านี้
ผ่านไปผ่านมานะครับ แต่ที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย
เป๊ปซี่10 20
วันนี้เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วนะครับแวะมาชิมเฉาก๊วยกันก่อน
โอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกแน่ พี่น้อง FC เขาได้เบิ่งกันพูดล่ะพี่น้องมวยรวยอยู่ผู้ใดก็ได้
ที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับวันนี้
ครับผม สี่ไม้ครับ ขอโทษด้วยครับ โอ้ย พี่น้อง มีแต่หน่วยอวบๆ พี่ๆ โลละ 25 บาท 4 โล 100 ถืกปานได้ฟรี แม่นเอามาขายหรือเอามาแจกเนาะพี่น้อง
แจก
แม่นครับผม ใส่สองหน่วยโลก็มีเด้อครับเด้อนี่ อาทิเช่นหน่วยจังซี่ บ่าวมีว่าหน่วยหนึ่งก็อาจจะ มันน่าจะได้ 5-6 ขีดพี่น้อง
แม่น หน่วยหนึ่ง
โล 3 ห้าห้วย
แม่น ก็เต็มที่เพิ่นก็สิให้สองหน่วยนั่นล่ะ โลหนึ่งมันหลาย
บ่ ก็หน่วยงาม
มันหน่วยใหญ่
บ่
มันหน่วยใหญ่ ทุเรียนเฮาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ไผปลูกบ่ได้ก็มาเอาทางพี่ พี่น้องเอ้ย
เนื้อดีครับ เนื้อดี
ไผปลูกบ่ได้มาเอาทางพี่ พูดนะ พูดนะ เทใหม่ๆ เลย ครับผม ทอดใหม่ๆ เทใหม่ๆ
ชิมได้เด้อค่ะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ บอกแม่ค้าเฮามาเหมือนเดิมละ คลองถมบ้านหนองสร้าง นับมื้อแม่ค้าหลายขึ้น คนย่างก็หลายขึ้นพี่น้อง โอลาเพิ่นมาอยู่พี้ รถลาบบ้านทงแต้พี่น้อง รถลาบบ้านทงแต้เด้อครับเด้อ ลาบขมต้มแซ่บ อ่อมซุปหางงัวเหมือนเดิม โอ้ย เขียงเนื้อปลาแหล่พี่น้องผม อุดหนุนกันได้เนาะครับเนาะ เขียงเนื้อปลาแหล่ ตั้งอยู่ไสครับ ทงแต้บ่
แม่นจ้า
ทงแต้เด้อครับเด้อ
เขียงเนื้อพ่อใหญ่แหล่ล่ะ
เขียงเนื้อพ่อใหญ่แหล่ รถลาบทงแต้ ใส่รถไปขายฮอดหม่องฮอดบ่อนพี่น้องผม ซุปหางงัว พันสิว่าตัวเนาะครับเนาะ พันสิว่าตัว เอา ให้ข่อย
ส้มใหญ่ๆ
เบิ่งเอา
บ่มีได้ไปตวงอะ
ส้มบักเอฟ 10 บาท ต้ม
50 บาท
กินได้เบิดเฮียน อันนี้ซุปหางงัว
เออ
นี่ ปฏิว่าบ่ามีตัวเครื่องเข้าเพิ่นมีเบิดคู่สิ่งคู่อย่างให้ ราคาที่สำคัญ ขออนุญาตนะครับ นี่พี่น้องผม น้องหยังนี่ นั่นนะพี่น้องผม สปอนเซอร์บ่เข้าบ่เป็นหยัง ว่ามีบ่ว่ามักส่วนตัวพี่น้อง มักเป็นการส่วนตัวนะครับเนาะ เออ อุ้ย เสียตัวนี้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวละ 85 โอ้ย ถือขิงครับพี่น้อง ตัวนี้ งามพี่น้องผม เขาสิไปใส่ละ อีหยังล่ะโก้นี่ ต้มเห็ดบ่
เครื่องในหมูครับ
ปลา
โอ้ย สอบเท่าไหร่ครับ
สอบละ 20 สามสอบ 50
สอบละ 20 โอุ้ย ก็มาคุ้มคักเที่ยวพี่น้อง
20 หั่นเอา
20 บาท
กับแกล้ม กับแกล้มบอกเพิ่นนำนะ
อุ้ย
คุ้มค่าอยู่
สามสอบ 50 พี่น้อง
คนไปลักเขามากันเฮ็ดตัว
โอ้ย เจ้าก็บอกไปทั่วเนาะ เจ้าห้อมสิกล่าวหาว่าเราไปลักหมูมาฆ่าดิ
หลายก็เลย
เออ พันสิว่าตะลุยตลาดแตกคู่ยาม พันสิว่าบ่ามีผ้าเบิ่งตาเสียตาผ้า ไอ้ผ้าเบิ่งตาของสด บ่มีเสียผ้าบ่แม่น ผ้าเบิ่งคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าอยู่ที่ความพึงพอใจของเอฟซี เพิ่นว่ามักของสดเด้ มักของสดยังกินแปลกๆ แหวกแนว ถามว่าอื่นๆ มีบ่ ก็มีพี่น้องผม มีคือกันเบิด
มันไม่สามชิ้นจะพอได้ไง
สุดยอดพี่น้อง พี่น้องเลย
ใส่บ่ไปหอย
เดี๋ยวเดียว
โอ้ ครับ ผมกล้าพิจารณากินขนมมีแต่ไปกินไปเนาะ
ไส้กรอกอีสานเฮาเป็นพวงเลยพี่น้อง
ตลาด
เขียงหมูงามๆ เขียงหมูงามๆ พี่น้อง เบิ่งเอา ซี้นใหม่ๆ สามชั้นสดๆ พี่น้องเลย โก้กินไอติมบ่โก้ กินไอติมบ่ เอา เฮามาปิดอยู่นี่เนาะครับเนาะ ว่าแม่นเราสิบ่มาพี่น้องผม เรามาคือเก่าแม่ปิงปองของเฮา
มาคือเก่า
มาคือเก่า มีซี้น อันนี้ซี้นลาบบ่ครับ
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นซี้นลาบ เพราะเราเหลือน้อยลงแล้ว เพราะว่าของถมคนมันหลาย มันใหญ่กว่าเก่า ก็ต้องทำใจ หยุดดิบจักมื้อเด้อโก้เด้อเจ้า หยุดดิบจักมื้อวันอังคาร เพราะมันต้องจุทุกวันอังคาร อย่าไปหยิบ โอ้ แมงวันบ่ เอา
บ่เป็นเดียดตัวหยัง ขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม เจ้าใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ อำลาพาจากไปกับเขียงซี้นแม่ปิงปองเฮานี่แหละ พ้อกันคลิปหน้า วันอังคารเฮาไปพ้อกับแม่ปิงปองใหม่ เย็นนี้ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลง เป็นคลองถม คันเลี้ยวเข้าไปก็สุดลูกหูลูกตานะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ